สวัสดีครับ มาดูการปั่นนากันดู ใส่ตีนเหล็กด้วย กันติดไว้ก่อน งานนี้มีเสียว โอ้ย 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 อ่าดูล้อหน้า แอล สามสิบหก คูโบต้า นี่มาคนเดียวเลย อ่ะนานๆจะเห็นกันสักที ใส่ล้อเหล็กปั่น เขาก็กลัวติดเหมือนกันน่ะ มาคันเดียวด้วย แต่ถ้าติดจะติดติดจมเลยนะ ยิงดินยิงจม อ่าเสียงอาจารย์โก้ก็ลืมลืมลืมอยู่นะ โอ้ยกหน้ายกหน้าโอ้ย อ่าปั่นโหดจริงค่ะนี่โอ้ยโอ้ยยกหน้า ผมก็ไม่กล้าลงไปเนี่ยเสียวปิ้งเนี่ยจะถ่ายไกลๆก็โอ้โหโอ้โหหน้ายกเอา ขอให้มีสองล้อสี่ล้อปั่นสองล้อซะแล้วเอา แม่ลุยมันดีจังเลย อืม โอ้เดี๋ยวดูก่อนนะจะลงไปได้ก็จะลง เพราะว่าเขาข่าวว่าปิงเยอะไม่ค่อยกล้า โทษทีนะครับ โอ้ดูดูหน้ายกเลย โอ้ย โอ้เราไม่ได้ถ่ายใกล้ๆนี่ละเสียดายจังเลย โอ้โหดูหน้ายก โอ้โหโอ้โห โอ้โห แหมปั่นมันยิ่งใส่ต้องไปไกลๆซะแล้วปิงก็ปิงฮะ โอ้ ไม่กล้าลงไปถ่ายใกล้ๆเขาบอกปิงเยอะเลยไม่กล้าเนี่ย โอ้โหจะเสียบรรยากาศหรือเปล่าโทษทีนะครับอ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้เขามาปั่นใกล้ๆให้ดู อ่าตัวเล็กมาก แต่จี๊ดจ๊าดน่าดู อัตราค่าจ้างเขาไล่ละสองร้อย แหมทำงานเกินคุ้มเลย ดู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 ล้อหน้า ดู โอ้ อะไรจะโหดปานนั้น โอ้โห โอ้โหจะครึ่งคันอยู่แล้ว ปั่นโหดมาก โอ้ย โอ้โหลงรอยรถเกี่ยว ดูดูดูล้อหน้า ดูโอ้โห เอามาสองล้อก็พอละมั้งโอ้โห แหม่ เอาเอาเอา เอ้ยนี่แหมขอเชียร์มวยสักวันเถอะ โอ้โห เนี่ยผมมีสักร้อยไร่ผมจะให้ไปปั่นคันเดียวเลยเนี่ยไม่จ้างใครแล้ว แหมแกปั่นคุ้มจริงเลยอ่ะ ต้องงี้สิ ดูดูดู แม่ เกินตัวเกินตัวครับเกินตัว นั่นดู เออ เออเออเป็นไงล่ะเป็นไง โอ้โห แหมถ้าปิงไม่เยอะผมจะลงไปให้ดูเลยเนี่ยใกล้ๆเลย กลัว โอ้โห มาถ้าใครสนใจแบบ บูทะลุดุดันมา แน่นอนจริงๆ โอ้โหดูดูเอามาสองล้อพอแล้วมั้งท่าน อาจารย์เอามาสองล้อพอแล้วอาจารย์ โอ้โห มันกว่านี้ไม่มีอีกแล้วโอ้โหร้อนก็ร้อน เอาละครับจาก การที่โลดโผนจนทะยานเสร็จก็เรียบร้อยดี สี่กระทง แล้วก็ย้าย ที่ใหม่ จะได้ตามไปดูหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เอาละครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ